สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุภาพร มั่นคง ชั้นม สามทับสาม เลขที่ สามสิบสี่ วันนี้จะมาพูดเรื่องวัสดุในชีวิตประจำวัน
พอลิเมอร์มีโมเลกุลขนาดใหญ่ มีโมเลกุลตั้งแต่หนึ่งหมื่นขึ้นไป เกิดจากสารโมเลกุลขนาดเล็ก โมโนเมอร์มาร่วมกันโดยสร้างพันธะโคเวลนต์ พอลิเมอร์ได้จากการสังเคราะห์คาร์โบไฮเดรต พอลิเมอร์มาจากพอจำนวนมาก ส่วนหรือหน่วย ตัวอย่างพอลิเมอร์มีเอทิลีนเป็นโมโนเมอร์ เรียกว่าพอลิเอทิลีน ในปัจจุบันพอลิเมอร์มีบทบาทต่อการดำเนินชีวิต ถูกนำมาใช้ในการออกแบบ เช่น ถุงมือแพทย์ ยางรถยนต์ ประเภทของพอลิเมอร์ พิจารณาตามลักษณะที่เกิด สองประเภท พอลิเมอร์ธรรมชาติ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น โปรตีน ไหม แป้ง ยางธรรมชาติ พอลิเมอร์สังเคราะห์เกิดขึ้นจากการสร้างสังเคราะห์ เกิดจากการนำโมโนเมอร์มาสังเคราะห์ผ่านกระบวนการพอลิเมอร์ เช่น พลาสติก ไนลอน